ค่ะรวมรถมือ 2 JK นำเสนอรถเก๋งมือ 2 ราคาประหยัดนะคะ คันนี้นะคะ 35,000 บาทค่ะ ไปใช้กันแดดกันฝนกันลมกันได้สบาย ขับใช้งานได้ปกตินะคะ เกียร์ออโต้ด้วยค่ะ Mitsubishi Lancer รถปี 97 เอกสารมีครบ พร้อมโอน ภาษีสิงหา 66 เครื่องเดิม น้ำมันล้วน นิ่ง ๆ เกียร์ออโต้เข้าครบ ไม่ต้องรอ ไม่มีกระตุก ไม่มีกระชากนะคะ ช่วงล่างดีไม่มีเสียงดังค่ะ สีตามกาลเวลานะคะทุกท่านรถบอดี้สวยไม่ผุนะคะ โดยรวมแล้วตามอายุของการใช้งานเรียกว่าสวยค่ะ รถขับดีนะคะ ไม่มีปัญหาค่ะทุกท่านราคาก็ย่อมเยา 35,000 บาท ดูรถได้แถวสมุทรสาคร ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดดูรถติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เพราะว่าเป็นเบอร์โทรศัพท์ของผู้ขายรถยนต์คันนี้โดยตรงค่ะ ท่านใดถูกใจสามารถโทรไปคุยและนัดหมายเข้าชมตัวรถด้วยตนเองได้เลยนะคะ อยากให้ไปเห็นตัวจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินขอนำเสนอกันเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ